ทีนี้พอได้อย่างนี้ก็เดี๋ยวนะ แป๊บนึง เราก็จะคลายน็อต2ตัว 1 2 ตัวยึดวิทยุ ตัวยึดวิทยุเนี่ยก็คือมันจะมีอยู่5ตัวอยู่ข้างล่างเนี่ย 1 2 3 แล้วก็ 1 2 น็อตสีขาว ผมไม่มั่นใจว่า ผมอะ สลับทีกันหรือเปล่านะ ตอนที่ผมยึดกลับไปใหม่ คือมันจะมี เนี่ย สีขาวกับสีดำแต่ว่าตัวเท่ากัน เวลาจัดวางน็อตก็ถ้าเราจำไม่ได้ก็แบ่งกลุ่มให้ดีนะ มันจะช่วยในการจำ เสร็จทีนี้ เราก็จะงัดวิทยุที่จริงวิทยุมันจะเป็น2ชิ้น บางคนอาจจะงัดขึ้นมา2ชิ้นเลยหรืองัดขึ้นมาชิ้นนี้ชิ้นเดียวชิ้นบนนี้อย่างเดียวก็ได้ เห็นไหม รอบนี้ผมจะไม่ถอดปลั๊กนะครับเพราะว่าผมติดปลั๊กไปหมดแล้ว ทีนี้ก็ ดึงมาอย่างนี้ ปึ๊บ ทีนี้ เรา ต้องหาอะไรรองข้างล่างนี้นะ กันเป็นรอยเดี๋ยวนะครับ ผมจะเอาบับเบิ้ลรอง โอ้หนัก เดี๋ยวผมจะขยับกล้องอีกครั้งหนึ่งให้ดูนะครับ ว่าเราต้องดึงปลั๊กตรงไหนบ้างเนาะ ขั้ว